สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลย และยอดผ่อนบอกเลยเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อย บาททำส่วนลด ขั้นต่ำเลยนะทำให้ได้เนี่ย สองหมื่นห้าพัน สูงสุดทำส่วนลดได้ เจ็ดหมื่น บาท มีรับประกันหลังการขายรับประกัน หนึ่ง เดือนไม่จำกัดกิโลมีลูกค้าถามครับว่าจะออกโซพันเนี่ยออกยากไหมใช้เงินดาวน์เยอะไหมและยอดผ่อนมันรุนแรงไหมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซื้อสด ลดได้เยอะไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ไล่ทีละคันเลยนะครับแต่จะบอกก่อนเลยว่าที่ร้านเราเนี่ยถ้าเครดิตได้อาชีพได้เงินเดือนมากกว่า สาม เท่า หรือ สองจุดห้า เท่าของยอดผ่อนเนี่ยสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยและขออายุงานสักหนึ่งปีเนาะอายุ ยี่สิบสาม ออกรถตัวพันฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วตัวพันเนี่ยผ่อนเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่อย่าง แซด พันเนี่ยผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน ครับ หกพัน เนี่ยผ่อนได้แล้วนะครับ ผ่อนยอดผ่อนเนี่ยพอๆกับคลาสหกห้าศูนย์เลยนะแต่ได้ตัวพันเลยนะครับแล้วก็เนี่ยตอนนี้ที่ร้านเราจะมีรุ่นอะไรบ้างอ่ะ มี แซด พันนะครับ แซด พันมีทั้ง แซด พันและ แซด พัน อาร์ นะครับ Ducati Diavel นะครับ ที่สิบนี้มีมีเยอะเลยนะน่าจะประมาณ หกเจ็ด คันนะครับ ซี บี อาร์ พันตัวนี้ราคาถูกมากตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สองแสน กลางๆเท่านั้นเองออกใหม่ หกเจ็ดแสนนะ ไป อาร์ วัน เอ็ม อาร์ วัน เอ็ม นี่ยังถูกเหมือนกันออกใหม่ผมจะไม่ผิดแปดเก้าแสนตัวนี้เราขายอยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน และ รถเหล่านี้ที่จะบอกเลยว่าคลาสพันเนี่ยทำส่วนลด ขั้นต่ำเลยนะทำให้ได้เนี่ย สองหมื่นห้าพัน สูงสุดทำส่วนลดได้ เจ็ดหมื่น บาท ไม่รู้จะเหลืออะไรนะแต่ยอม ผมผมคิดว่าเราขายละแล้วลูกค้าทุกคันที่ขายไปนะครับมีรับประกันหลังการขายรับประกันหนึ่งเดือนไม่จำกัดกิโลรับประกันทุกอย่างหลังจากนั้นค่าแรงฟรีตลอดแวะมาหาเราเราซ่อมให้ฟรีหมดนะครับอ่ะมาพาดูต่อ ซี บี พัน อาร์ รถใหม่ประมาณ ห้าหกแสน มือสองประมาณ สองแสนเจ็ด สองแสนแปด แล้วก็ทำส่วนลดได้อีกนะครับ ถ้าถ้าสนใจจะทำได้เลยแล้วเนี่ยครับนี่ก็ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์แล้วผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน ได้ตัวพันเลย ราคารถใหม่ถ้าเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ สามแสนกว่าแต่นี่คุณได้ ซี บี พัน อาร์ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะแต่ราคาถูกกว่า หกห้าศูนย์ อีกแล้วรถใหม่กริบ ระบบ traction control อะไรเต็มไปหมดเลย คือระบบดีกว่า หกห้าศูนย์ อาร์ ตอนนี้เออพูดงี้ แต่เออแต่ไม่มีอันเดียวคือ e-clutch อ่าเดี๋ยวพี่พลาดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแฟนคลับโซโล่นะครับเรามีหมดครับ อ่า ดับเบิลยู แปดร้อย แล้วก็ตอนนี้รถของเราสต็อกเนี่ยขยายสต็อกแล้วนะ จาก สี่ห้าร้อย คันตอนนี้รวมสาขา partner ที่จอดรังสิตเนี่ยสต็อกรวมเราเนี่ย หกถึงเจ็ดร้อย คันแล้วนะ มีทุกคลาสทุกซีซีรับซื้อขาย turn ทุกรุ่นและเน้นย้ำว่ารถทุกคลาสทุกซีซีของเราถ้าลูกค้าเครดิตได้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยฟรีดาวน์จัดเต็มส่งฟรีทั่วไทยฟรีจัดฟรีโอนนะครับผมและยอดผ่อนบอกเลยเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อสดลดได้ทุกคันถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากออกรถกับเราทักมาครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับลิงก์ไปบ้านเขียวนะครับจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาครับไม่ซื้อไม่ว่าครับขอแค่ได้คุยกันครับวันนี้เบนซ์ บี วาย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ